สวัสดีจ้า ยายมลเด้อจ้า ช่องเมียหรั่งคลายเหงา เมื่อนี้ยายมลมานั่งพักผ่อนหย่อนใจหลังบ้านพี่น้อง สิมาถ่ายดอกไม้งามๆให้เบิ่งพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันสิเบิดฤดูมันแล้ว มันสิหนาวแล้วอาทิตย์หน้าพี่น้อง นี่ดอกไม้พี่น้องจ๋า เนี่ยมันแดดดีมื้อนี่เนาะ สุดท้ายให้เบิ่ง ไปพ้อกันใหม่ปีหน้าเด้อพี่น้อง สวนยายมลเนาะ มันก็สิเบิดฤดูมันแล้วล่ะเมื่อนี้มันส่งท้ายให้ซื่อๆเนาะ ส่งท้ายไออากาศดีพี่น้องจ๋านี่รีสอร์ทยายมลเด้อพี่น้อง รีสอร์ทหม่องเฮ็ดงานอดิเรกยายมลจ้ะ ที่ประเทศนอกพี่น้องจ๋ามันต้องหาแนวเฮ็ดเด้อ ถ้าเขาไปเฮ็ดอีหยังนะ มันสิเหงา มันสิเซ็ง แล้วมันสิเป็นโรคอะไรล่ะ โรคประสาทนั่นแหละเอิ้นบ้านเฮาเนาะโรคหยัง โรคซึมเศร้านะถ้าเฮาบ่เฮ็ดหยังมันสิเป็นโรคซึมเศร้า เพราะเฮาบ่มีพี่น้องแม่นบ่เฮาบ่มีหมู่มีพวกเยอะ คือเมืองไทยแม่นบ่เพื่อนบ้านจั่งซี้เขาก็บ่คือบ้านเฮาเด้เขาก็สิบ่ take care คือคนประเทศไทยเนาะ ถ้าบ่รู้จักกันอีหลีหรอเขาก็สิบ่คบเฮาเด้ ถ้าแบบว่า เห็นกันเขาก็แค่ฮัลโหล ฮัลโหล แล้วเขาก็บ่เว้าหยังพี่น้อง ว้าย ไปแอบถ่ายเพื่อน โอ้ยมันนอนหลับแล้วเบิ่ง นอนเองเลงอยู่แล้วเบิ่งล่ะเพิ่นมีแฮงอะเป็นตาซังบัก arko เกิดเป็นหมาเนาะบ่ได้คิดหยังยากเบิ่งแหน่กินแล้วก็นอน นอนเองเลงอยู่ โอ้ย อิจฉาหมาพี่น้องพี่น้องจ๋า แดดดี มีแฮง ฝรั่งก็นั่งหลบแดดอยู่ข้างใน ลักถ่ายกันพู้นแฟนยายมลนั่งอยู่พุ่นบรรยากาศพี่น้อง หน้าฮ้อนก็เป็นตะเบิงอยู่เนาะ หน้าหนาว โอ้ยบ่อยากพากพี่น้องเอ้ย จังสั้นล่ะ หาแนวเฮ็ดแหละ โชคดีว่ายายมนน่ะ มักถ่ายรูปมัก เล่น ถ่ายนั่นถ่ายนี่เบิ่งนั่งเบิ่งคลายเหงาคลายเครียดไปเนาะ พยายามหาแนวเฮ็ดพี่น้องอยู่เมืองนอกเนาะ ให้มันแล้วมื้อแล้ววันไป บ่ได้ไปไสคือหมู่ดอกพี่น้อง ต้องดูแลครอบครัวแฟนยายมลเพิ่นป่วยเนาะ ต้องเบิ่งเพิ่นเนาะสิไปไสก็ยากพี่น้องเอ้ย ก็ต้องอยู่บ้านหาแนวเฮ็ดอยู่บ้านล่ะ นั่นล่ะ นี่ยังดอกพี่ พี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็ ถ่ายดอกไม้ให้เบิ่งมันสิเบิดแล้วเนาะไปพ้อกันใหม่นะจ๊ะนะ มาเจอกันใหม่นะจ๊ะโอกาสหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะยายมนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย